สำหรับคลิปนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำค่ะว่าถ้าเราเป็นคนไข้โรคไตเรื้อรังนะคะหรือว่าถ้ามีภาวะไตวายเฉียบพลันแล้วอยากจะฟื้นฟูค่าไตให้กลับมาปกติหรือว่าเป็นคนธรรมดาไม่มีโรคประจำตัวนะคะแต่ไม่อยากให้ไตของเราเสื่อมไวเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะอันแรกนะคะก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูงค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าโซเดียมเนี่ยเวลาเรารับประทานเข้าไปนะคะมันจะไปกระตุ้นค่ะทำให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้นแล้วโดยปกติเนี่ยไตของเรามันจะเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่ในการขับน้ำขับเกลือแร่ขับของเสียแล้วก็ควบคุมเรื่องของความดันโลหิตนะคะถ้าเรารับประทานอาหารที่มันมีโซเดียมสูงมากๆเนี่ยไตของเราก็จะทำงานหนักค่ะค่าไตที่มันควรจะกลับมาปกติเนี่ยก็อาจจะไม่กลับมาปกตินะคะแล้วก็อาจจะเสื่อมไวด้วยค่ะทีนี้นะคะตามคำแนะนำเนี่ยเขาก็จะแนะนำค่ะว่าไม่ควรรับประทานโซเดียมเนี่ยเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันไอ้ทีนี้คนไข้ก็จะงงแล้วว่าไอ้ สองพัน มิลลิกรัมเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่นะคะหมอจะบอกให้ฟังนะคะว่าถ้าเกิดสมมติเป็นเกลือแกงเนี่ยหนึ่งช้อนชานะคะจะมีโซเดียมอยู่ประมาณ สองพัน มิลลิกรัมค่ะนะคะก็คือแปลว่าถ้าเรากินเกลือแกงหนึ่งช้อนชาเนี่ยวันวันนี้ก็คือทั้งวันเราไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วนะคะเกินละนะคะส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของซีอิ๊วแล้วก็น้ำปลาค่ะอันนี้เนี่ยประมาณหนึ่งช้อนชาก็จะมีโซเดียมอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยมิลลิกรัมนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกผงปรุงรสนะคะที่ประมาณหนึ่งช้อนชาเนี่ยก็จะมีโซเดียมประมาณเก้าร้อยห้าสิบมิลลิกรัมก็เยอะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นผงชูรสเนี่ยหนึ่งช้อนชาจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยมิลลิกรัมค่ะนะคะแล้วก็ส่วนของกะปิเนี่ยก็มีโซเดียมนะคะหนึ่งช้อนชาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบมิลลิกรัมค่ะแล้วก็ส่วนที่คนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะก็คือพวกน้ำจิ้มไก่ซอสพริกต่างๆเนี่ยหนึ่งช้อนชาจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมก็ถือว่าเยอะนะคะคือถ้าสมมุติเราจิ้มหลายๆมื้อเนี่ยก็อาจจะได้รับโซเดียมที่มีปริมาณสูงได้นั่นเองค่ะ แล้วนอกจากเครื่องปรุงรสนะคะเราต้องระวังโซเดียมที่อาจจะแฝงมากับอาหารบางอย่างด้วยค่ะคืออาหารบางอย่างนะคะไม่ได้มีรสเค็มเลยค่ะแต่มีโซเดียมเยอะอย่างเช่นอะไรเช่นขนมปังค่ะเพราะว่าขนมปังเนี่ยมันทำมาจากผงฟูนะคะผงฟูเนี่ยก็จะมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบค่ะเช่นขนมปังหนึ่งแผ่นเนี่ยก็จะมีโซเดียมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมนะคะแต่ถ้าเป็นขนมปังก้อนแบบของฝรั่งเนี่ยอาจจะสูงกว่านั้นก็คือหนึ่งก้อนประมาณสี่ร้อยมิลลิกรัมเลยค่ะเราก็ต้องระวังนะคะโซเดียมที่มันมากับพวกของหมักดองเช่นแบบกิมจิต่างๆนะคะผลิตภัณฑ์แปรรูปอย่างเช่นพวกลูกชิ้นหมูยอไส้กรอกแหนมเนี่ยก็จะมีโซเดียมสูงนะคะแล้วก็ต้องระวังพวกอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันด้วยค่ะก็อาจจะมีโซเดียมสูงได้เช่นพวกกลุ่มแบบอาหารอีสานเช่นส้มตำอย่างเงี้ยยอดฮิตเลยนะคะหนึ่งจานเนี่ยเฉลี่ยเก็บข้อมูลมานะคะมีโซเดียมสูงถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเยอะไหมคะคือถ้าเรากินส้มตำหนึ่งจานเนี่ยแทบจะไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพวกข้าวมันไก่ข้าวกะเพราไข่ดาวเนี่ยก็มีโซเดียมสูงนะคะคือหนึ่งจานเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเลยค่ะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะแล้วก็พวกอาหารที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะเช่นหมูกรอบอย่างเงี้ยพวกครัวซองเนยก็อาจจะหนึ่ง หนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งสำรับหนึ่งจานเนี่ยก็อาจจะมีโซเดียมสูงถึง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะแล้วก็พวกน้ำมะเขือเทศนะคะที่เราแบบคิดว่ามันอาจจะไม่ได้สูงแต่ว่าหนึ่งกล่องเล็กเนี่ยมีโซเดียมถึงห้าร้อยมิลลิกรัมเลยนะคะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ นะคะ ทีนี้หมอแนะนำยังไง หมอแนะนำว่าเราควรที่จะรับ หมายถึงว่าทำอาหารรับประทานเองค่ะ เพราะว่าเราจะได้กำหนดปริมาณโซเดียมได้นะคะ คือเช่นเราอาจจะใส่เกลือน้อยลง ซีอิ๊วน้ำปลาน้อยลง เครื่องปรุงรสน้อยลงนะคะ ก็จะทราบสามารถกำหนดปริมาณโซเดียมที่จะทานในแต่ละวันได้นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยจริงๆเขายังมีการศึกษาด้วยนะคะ ว่าการที่เราจำกัดปริมาณโซเดียมให้น้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยสามารถที่จะลดตัวความดันโลหิตลงได้ถึง หก มิลลิเมตรประหลอด จริงๆตัวเลขนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ต้องกินยาความดันเลยก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพอเก็บข้อมูลไปประมาณ สิบเอ็ด ปีเนี่ยคนที่กินโซเดียมน้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ จะลดความหมายถึงว่าโอกาสในการที่จะเกิดเบาหวานได้ถึงประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง เท่าเลย ถือว่าเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยแนะนำค่ะว่าควรที่จะลดปริมาณโซเดียมในอาหารลงนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการทำงานวิจัยด้วยค่ะว่าถ้าสมมุติเราปรับสูตรเกลือแกงนะคะ คือแทนที่จะเป็นเกลือแกงแบบโซเดียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เราก็ปรับลดโซเดียมลงเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใส่โพแทสเซียมเข้าไปแทนอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบว่าในคนไข้ที่ได้รับสูตรเกลือแกงที่ปรับสูตรใหม่คือลดโซเดียมลงเนี่ยเขาก็จะมีความดันที่ลดลงเมื่อติดตามไปที่ ห้า ปีด้วยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ยังพบว่ามีโอกาสในการเกิดพวกโรคหลอดเลือดสมองตีบอัมพฤกษ์อัมพาตโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยน้อยลงด้วยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังไม่ได้แนะนำให้รับประทานเกลือแกงสูตรนี้นะคะก็คือสูตรปรับใหม่ที่ว่ามีการเติมโพแทสเซียมเข้าไปด้วยในคนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะท้ายๆก็คือระยะสี่ระยะห้านะคะเพราะว่าในคนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะท้ายๆเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการขับโพแทสเซียมน้อยลงก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะโพแทสเซียมสูงในเลือดแล้วก็มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะอย่างที่หมอบอกไปตะกี้นี้ใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเป็นคนไข้ที่มีไตวายเรื้อรังระยะท้ายๆเช่นระยะสี่ระยะห้าก็คือค่าการทำงานของไตหรือว่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยน้อยกว่า สามสิบ ไปแล้วนะคะก็จะมีความสามารถในการขับโพแทสเซียมน้อยลงค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะมีโอกาสในการที่จะเกิดภาวะโพแทสเซียมสูงในเลือดซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและบางคนเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะคะแล้วถามว่าอะไรบ้างล่ะที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงในกลุ่มคนไข้โรคไตวายเรื้อรังระยะท้ายๆก็อย่างเช่นพวกผักผลไม้ค่ะถ้าเป็นผักนะคะก็คือพวกผักตระกูลพืชหัวค่ะเช่นกลุ่มที่เป็นแบบพวกมันฝรั่งนะคะแครอทบรอกโคลีนะคะคะน้านะคะแล้วก็อาจจะมีพวกเห็ดฟางเห็ดโคนพวกนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวหมอจะแปะพิมพ์ไว้ให้นะคะก็คือตรงนี้นะคะทั้งหมดเลยก็คือผักตระกูลที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะส่วนผลไม้เนี่ยถ้าเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นผลไม้ที่มีรสหวานค่ะเช่นอะไรบ้างแบบทุเรียนขนุนอย่างเงี้ยนะคะพวกกลุ่มแบบส้มกล้วยหอมฝรั่งนะคะแล้วก็พวกลิ้นจี่พวกนี้ก็อาจจะมีโพแทสเซียมสูงด้วยนะคะต้องหลีกเลี่ยงในคนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะท้ายๆรายละเอียดของผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงที่ต้องหลีกเลี่ยงเนี่ยเดี๋ยวหมอจะพิมพ์แล้วก็แปะไว้ให้ตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยค่ะนะคะจะได้เอาไปใช้ในการทบทวนกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีอีกอันนึงค่ะที่อาจจะต้องระวังนะคะก็คือในกรณีที่เรารับประทานเครื่องดื่มในกลุ่มที่เป็นกาแฟค่ะพวกกาแฟเนี่ยจริงๆแล้ว คนจะเข้าใจผิดค่ะ คิดว่ากาแฟเนี่ยมันมีฟอสฟอรัสสูง แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ กาแฟเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่มันมีโพแทสเซียม คือต้องบอกว่าค่อนข้างสูงละกัน คือไม่ได้สูงมากนะคะ เพราะว่าหนึ่งแก้วเนี่ยมีโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็คือไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากินหลายๆแก้ว เช่นวันหนึ่งเราดื่มเกิน สาม แก้วต่อวัน อันนี้ก็จะทำให้ได้รับปริมาณโพแทสเซียมที่สูงค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดื่มแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน อันนี้โอเค ก็จะยังไม่ได้ทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมสูงนั่นเองค่ะ และนอกจากที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง แล้วก็โพแทสเซียมสูงแล้วนะคะ ก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงด้วยค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้โรคไตวายเรื้อรังตั้งแต่ระยะ สาม บี เป็นต้นไป ก็คือค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยน้อยกว่า สี่สิบห้า ลงไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยไตของเราจะมีหน้าที่ในการขับฟอสฟอรัสใช่ไหมคะ ทีนี้พอมีภาวะไตเสื่อมไตวายปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่สามารถขับฟอสฟอรัสออกได้ ก็จะเกิดภาวะฟอสฟอรัสสูงขึ้นในเลือดค่ะ ซึ่งภาวะฟอสฟอรัสสูงขึ้นในเลือดเนี่ยมันส่งผลเสียยังไงนะคะ เอ่อ หนึ่งเลยเนี่ยคือมันจะไปกระตุ้นค่ะให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งในร่างกายเนี่ยถูกผลิตออกมา นั่นก็คือเจ้าพาราไทรอยด์ฮอร์โมนค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราไปเจาะเลือดเนี่ยก็จะมีตัวย่อก็คือ พี ที เอช นั่นเองค่ะ ค่าเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้น ซึ่งเจ้าพาราไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูงขึ้นในเลือดเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่างๆมากมายเลยค่ะ เช่นอาจจะทำให้เกิดภาวะกระดูกเปราะกระดูกพรุนได้นะคะ มีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวง่าย มีกล้ามเนื้อหัวใจโตเสียชีวิตได้มากขึ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการคันตามผิวหนังในคนไข้โรคไตเรื้อรังด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยถามว่าอาหารอะไรที่มันมีฟอสฟอรัสสูงต้องหลีกเลี่ยงนะคะ อันแรกเลยเนี่ยคือพวกผลิตภัณฑ์แปรรูปค่ะ เช่นพวกลูกชิ้นแหนมหมูยอไส้กรอก พวกกุนเชียงต่างๆ พวกนี้ก็จะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะสองเนี่ยก็คือกลุ่มพวกเครื่องในสัตว์ค่ะ เช่นตับไตใจไส้สมองต่างๆ พวกนี้ก็มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ รวมถึงพวกไข่แดงด้วยนะคะ แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมค่ะ เช่นนมวัว โยเกิร์ต อะไรพวกนี้นะคะ พวกชีสนะคะ แล้วก็พวกเนยต่างๆ พวกนี้ก็จะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะ แล้วก็นอกต่อจาก เอ่อ ต่อจากพวกนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นน้ำอัดลมค่ะ พวกที่เป็นสีเข้มๆ สีน้ำตาล เช่น พวกโค้ก เป๊ปซี่ อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต พวกนี้ก็จะมีฟอสฟอรัสสูงค่ะ แต่กาแฟอย่างที่หมอบอกไปตะกี้นะคะ ว่ากาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ไม่ได้มีฟอสฟอรัสสูงสามารถดื่มได้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอย่าไปดื่มกาแฟคู่กับนมนะคะ เพราะว่าถ้าดื่มคู่กับนมเนี่ยก็ได้ฟอสฟอรัสสูงเหมือนกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยต้องระวังฟอสฟอรัสสูงในกลุ่มพวกผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วด้วยนะคะ พวกถั่วเปลือกแข็งค่ะ ก็อย่างเช่นพวกแอลมอนด์ พิทาชิโอนะคะ เฮเซลนัท บราซิลนัท พวกถั่วลิสงต่างๆนะคะ แต่ว่าก็จะมีคำถามค่ะ ถ้าว่าสมมุติว่าเราถ้าอย่างเงี้ยเราหลีกเลี่ยงถั่วใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถดื่มน้ำเต้าหู้ได้ไหม ต้องบอกว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยสามารถดื่มได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเขากระบวนการทำหรือกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยคือเขาจะคั้น เอ่อ เอาตัวน้ำออกมา ก็คือจะเอาเปลือกของถั่วเนี่ยออก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีฟอสฟอรัสต่ำสามารถทานน้ำเต้าหู้ได้ค่ะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ